เมื่อคืนนี้ก็ขายของฉ่ำกันเลยจ้าแม่ค้าเติมลิปหน่อยปากมันซีดลูกเดี๋ยวไม่มีแรงเดินเดี๋ยวไม่มีแรงพูดเติมเข้าไป อืมปากมันซีดอืมสวยแล้วสวยแล้ว ใดๆก็เมื่อคืนนี้ก็ขายของกันฉ่ำเลยจ้าทั้งนุกทั้งปายเนาะเออเอาสิล่าสุดตอนณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่นี้ที่บุ๋มลงคลิปอยู่นี้ไปไปโอดิโอก็ไลฟ์ขายของอยู่จ้า แม่คุณ จะต้องขายบ้านขายรถขายนามาซื้อแล้วมั้งเนี่ยไปไปโอดิโอ โปรดไว้ชีวิตแม่แม่ด้วยเหอะนุกธนดล เออจะไม่มีอะไรกินอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้เนาะ น่ารักมากมี FC ซื้อของให้นุกด้วยอะไรด้วยปายน่ารักมากลูกน่ารักนางตลอดอ่ะทุกคน เธอมีลูกน่ารักของเธออยู่ตลอดน่ารักจริงๆขายของเก่งมาก ขายของชำสนุกสนานแล้วยิ่งถ้าเห็นตัวเงินปายบอกว่า เออไม่ดีใจเลยโซเอาขายของหมดทุกอย่างแล้วไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ เพราะเธอขายแบบลดกระหน่ำแบบโห เนาะจนบาง FC บางคนบอกว่าขายแบบนี้จะได้อะไรเนี่ยมีแต่แจกอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็ให้เหตุผลดีมากน่ารัก
สแกนคนละครึ่งได้ครับ
แต่ที่ใช้กับที่อื่น
แต่ใช้กับที่อื่น <laughs> แม่ เพิ่มเหมือนสิ
อันนี้ช็อตนะ
อืม ขายอย่างนี้อย่าขาย
ยังยัง
คนก็รอแต่ของแถมของลดแล้วจะได้กำไรอะไร <laughs> ได้แถมก็ดีใจแล้วครับ ของบางอย่างแบบ ก็รู้ว่าบางทีมันก็ทำไม่ได้กำไรเยอะแต่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ใส่บางทีแบบว่า ด้วยความที่เราอยากจะทำของที่มันมีคุณภาพออกมาด้วยแล้วก็บางอย่างอะ ถ้าถามว่ามันได้กำไรไหมมันก็ไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นถึงมันจะได้มันก็ได้แค่ไม่กี่บาท แต่แค่อยากอยากทำผลิตผลิตของแต่ละอย่างราคามันอาจจะสูงหน่อยเหมือนเสื้อนี้เนื้อผ้ามันดีมากถ้าทุกคนได้ใส่ไปทุกคนจะเห็นว่าเสื้อผ้าแล้วก็การสกรีนแต่ละอย่าง detail แต่ละของเสื้อตัวนี้ไม่เหมือนกันสักจุด ก็คืออยากอยากลองทำอะไรใหม่ๆด้วยประกอบกับค่อยๆเดินไปกับพี่ๆด้วยมันอาจจะราคาสูงบ้างราคาต่ำบ้างแต่พอมาสุดท้ายอาจจะมา resell resell ก็ เน้นว่าเราอยากทำต่อเราอยากทำต่ออยากเอาทุนตัวนี้ เราอยากเอาเงินที่ขายได้ตรงนี้ไปลงทุนตัวอื่นใช่
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
การสั่งราคาเต็มสบายใจละ <laughs> ใช่ใช่แต่แบบว่าค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป
ใช่สอง
ห้องเต้ตัวน้อยนุกต้องใส่ไซส์อะไรผมว่านุกธนดลตอนนี้น่าจะต้องใส่เบอร์ L นะครับหรือแม่อยากจะซื้อไปให้ทั้งหมดในวงริสแบนเลยก็ได้นะครับสามารถเหมาผมได้นะครับแม่ อ่ะทุกคนน่าจะเคยเห็นใส่แล้วเพราะตอนนั้นพี่ใส่เป็นงานคอนเสิร์ต
เท่ ก็จะพอดีเอวพอดี
เท่มัน มันดูเหมือนเป็น เป็นเด็กมหาลัยอะ
นี่ดูเด็กลงใส่ปุ๊บเด็กเลย
เป็นเด็กช่างเลย
แม่ หนูไม่ได้เป็นเด็กช่าง
บูลลี่ marketing มาก
เนาะ ลอยกระทงของบึงทุ่งสร้างได้นะ
ลึกสีฐาน
โอ้บึงสีฐาน เฮ้ยทำไมของพี่มีอันนี้นะใครใส่ โอ้เขาให้ผมครับ แล้วมันออกปะเนี่ย ออก
เออ
ขอบคุณครับโอ้ย ของพี่ไม่อยากได้แบล โอ้
มีโครงการคนละครึ่งไหมครับ
โอ้ครับ มีคน พี่จีนอุดหนุนเสื้อคอลเลคชันใหม่ของผมไหมครับ นี่ ถ้าเอาเสื้อนี้ไปใส่นี่เสื้อ crop หรือว่าเสื้อช็อป ใส่แล้วจะเท่มากเลยนะครับ